สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้นะครับเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับความคิดเห็นชาวต่างชาติอีกเช่นเคยครับ มาในครั้งนี้เนี่ยชาวต่างประเทศเขาได้ตั้งกระทู้กันนะครับใน topic ที่ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่อันตรายและไม่ปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวจริงๆหรือเปล่าครับ ซึ่งจากกระทู้นี้มีชาวต่างชาติมาคอมเมนต์หรือให้ความคิดเห็นกันเยอะมากๆครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่าส่วนหนึ่งที่มาคอมเมนต์ตอบกันนั้นตอบกันว่ายังไงบ้างครับ เดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ สำหรับความคิดเห็นของชาวต่างชาติคนแรกนะครับ เขาคนนี้เป็นชาวต่างประเทศที่เป็น backpacker ที่เคยเดินทางมาเมืองไทยเมื่อตอนอายุแค่ สิบแปด ปีนะครับ โดยเขาได้กล่าวไว้ส่วนหนึ่งว่า ประเทศไทยอันตรายจริงๆหรือ ผมไม่คิดเช่นนั้น สำหรับเรื่องของความรุนแรงก็อาจจะมีอยู่ แต่ผมไม่เคยประสบด้วยตนเองเลย ในชีวิตผมเนี่ยจำได้ว่าเมื่อครั้งที่ไปเมืองไทย มีข่าวว่ามีคนถูกแทงจนเสียชีวิต ก่อนหรือว่าหลังจากที่เราไปถึงตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดกระบี่ แค่วันเดียว แต่นั่นก็เทียบไม่ได้เลยกับประสบการณ์ของผม ที่เคยพบเห็นสิ่งต่างๆในระยะ ห้าสิบ เมตร จากผับในประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งผมเห็นบ่อยมาก ผมไม่รู้สึกปลอดภัยเมื่อครั้งที่ขับรถหลงทางในกรุงเบอร์ลินและกรุงโรม มากเสียยิ่งกว่าการเดินอย่างโดดเดี่ยวใจกลางกรุงเทพเสียอีก ยิ่งไปกว่านั้น ผมก็ยังได้ยินมาว่ามีผู้คนมากมายที่โดนชิงทรัพย์ หรือแม้แต่โดนทำร้ายจนเสียชีวิตในกรุงบาร์เซโลนา และคนจำนวนหนึ่งก็โดนขโมยทรัพย์สินในรถไฟใต้ดินที่กรุงลอนดอน ความคิดเห็นถัดมาครับได้กล่าวว่า ผมอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยมาเจ็ดปี ใช่ ประเทศไทยเป็นที่ที่น่ากลัวและไม่ปลอดภัย สำหรับคนโง่ที่ชอบใส่ทองเต็มตัว พกเงินสดมหาศาล และดื่มจนเมามาย ก็เช่นเดียวกับทุกที่ในโลกใบนี้ ความคิดเห็นถัดไปครับกล่าวว่า ผมเดินทางไปประเทศไทยตลอด สามสิบสาม ปี ผมมีโรงงานที่นั่นมาเกือบ สิบ ปี และอาศัยอยู่ที่เมืองไทยประมาณ สี่ ปี ที่ประเทศไทยนั้นมีความปลอดภัยมากกว่าประเทศตะวันตกหลายประเทศ และมีอาชญากรรมหรือความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับชาวต่างชาติน้อยมาก มันก็มีแหละครับ แต่ไม่บ่อยครั้ง ความคิดเห็นถัดไปครับมากล่าวสั้นๆได้ใจความครับว่า ประเทศไทยคือสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เท่าที่ผมเคยเดินทางไปเที่ยว ความคิดเห็นถัดไปครับกล่าวว่า ผมอาศัยอยู่ที่เมืองไทยมาประมาณ สามสิบแปด ปี ในฐานะของชาวต่างชาติ ผมรู้สึกอย่างเดียวว่า ผมรักคนที่นี่ หน่วยงานต่างๆที่นี่ รวมถึงสิ่งต่างๆของประเทศนี้ ประสบการณ์สำหรับผมก็คือ ประเทศไทยคือสถานที่ที่ดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดในโลก ความคิดเห็นถัดไปครับได้กล่าวว่า ผมเคยไปอยู่ที่ประเทศไทยประมาณ สิบเอ็ด เดือน ประเทศไทยไม่ใช่เพียงแค่สถานที่ที่ปลอดภัยมาก แต่ยังเป็นช่วงเวลาในไทย ซึ่งเป็นทริปที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตผม สิ่งที่อันตรายที่สุดที่เกิดขึ้นกับผมครั้งเดียว ก็คือครั้งที่มีผู้ชายผลักผมให้ตกมาจากที่สูง ซึ่งผมก็ไม่ติดใจอะไร เพราะว่าผมจ่ายเงินเพื่อให้เขาผลักผมลงมานั่นเอง วงเล็บนิดนึงนะครับ อันนี้อาจจะเป็นในลักษณะของเครื่องเล่นหรือหรืออะไรที่อยู่ตามสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยที่แบบผลักตกลงมาจากที่สูงอะไรประมาณนี้นะครับ ผมไปเที่ยวเมืองไทยคนเดียว แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปเที่ยวทั่วประเทศเลย เมื่อครั้งที่ผมเรียนจบ เพื่อนที่เรียนด้วยกันนั้นวางแผนในการไปเที่ยวเมืองจีน ส่วนตัวผมเองก็วางแผนที่จะใช้เวลาบางส่วนนั้นเดินทางไปให้ทั่วเอเชีย ผมไปสิงคโปร์ ฮ่องกง มาเก๊า และประเทศไทย โดยในสามที่แรกนั้น ผมไปเที่ยวกับเพื่อนหลายคน แต่สำหรับประเทศไทยนั้น ผมมาเที่ยวเพียงคนเดียว และผมจะต้องกลับไปเที่ยวให้ได้อีกครั้งด้วยหัวใจอันเต้นแรง ผมมีโอกาสได้เห็นภาพของวัดร่องขุ่น วัดที่เต็มไปด้วยสีขาว และผมก็สัญญากับตัวเองในทันทีว่าจะต้องไปเห็นที่นั่นด้วยตาของตัวเองให้ได้ที่ประเทศไทย ความคิดเห็นถัดไปครับได้กล่าวว่า ผมไปเที่ยวเมืองไทยตัวคนเดียวปีละสองครั้ง และไม่เคยพบกับปัญหาใดๆเลย คนไทยนั้นวิเศษมาก และพวกเขาพร้อมที่จะทำทุกวิถีทางในการช่วยเหลือคุณ เท่าที่พวกเขาจะทำได้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ขณะที่ผมอยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดในภาคอีสานของประเทศไทย ผมถามคนที่นั่นว่าจะไปหาซื้อดอกไม้ให้แฟนผมได้ที่ไหน พวกเขาไม่เข้าใจภาษาอังกฤษ แต่ก็พยายามถามต่อๆกันไป และภายในห้านาทีนั้นครับ คนครึ่งหนึ่งในเมืองต่างก็ช่วยกันแปลว่าผมต้องการอะไร จนในที่สุดเราก็เข้าใจตรงกัน แล้วก็มีชายไทยคนหนึ่ง อาสาพาผมซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปไกลถึงหกกิโลเมตรเพื่อซื้อดอกไม้ และนั่นแหละครับ คือสิ่งที่แสดงเห็นให้เห็นถึงความอันตรายของประเทศไทย ความคิดเห็นถัดไปครับได้กล่าวว่า ผมไปเมืองไทยบ่อยมาก สาบานได้เลยครับ ผมไม่เคยประสบกับเหตุการณ์แย่ๆหรือมีประสบการณ์ที่แย่ๆที่นั่น แค่ทำตัวให้ดีให้สุภาพเข้าไว้ แล้วมันจะช่วยคุณได้มาก คนท้องถิ่นนั้นใจดีกับผม โดยเฉพาะเมื่อพวกเขารู้ว่าผมมาจากต่างประเทศ และพูดภาษาไทยไม่ค่อยได้ ส่วนตัวแล้วผมไม่เคยเจอกับปัญหาใดๆเลย ความคิดเห็นถัดไปครับ ตอบมาสั้นๆครับว่า เอาจริงๆนะ ผมรู้สึกปลอดภัยเมื่อตอนอยู่ที่ประเทศไทย มากเสียยิ่งกว่าตอนที่ผมอยู่ในสหรัฐอเมริกาเสียอีก ความคิดเห็นถัดไปครับได้กล่าวว่า ประเทศไทยอันตรายหรือ ไม่จริงเลย ฉันไปเมืองไทยมาเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็อยู่ที่นั่นหกวัน ฉันมีความสุขมากกับสุดสัปดาห์แห่งการฉลองวันเกิดที่นั่น แถมที่ประเทศไทยนั้นยังมีอาหารที่สุดแสนจะพิเศษอีกด้วย ปัญหาเดียวที่เจอที่นั่นก็คือ คนไทยพูดภาษาอังกฤษกันได้น้อย เพราะฉะนั้นคุณจะขอความช่วยเหลือจากพวกเขาตลอดเวลาไม่ได้ แต่นอกนั้นแล้ว ประเทศไทยคือหนึ่งในสถานที่ที่ยอดเยี่ยมที่สุด ฉันมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ห้าสถานที่ แล้วก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าออกจำนวนมากในแต่ละวัน ฉันกล้าพูดได้เลยว่าประเทศไทยนั้นไม่ใช่ประเทศที่แย่สำหรับการท่องเที่ยว และมันก็คุ้มค่ามากๆในการที่จะไปที่นั่น ความคิดเห็นถัดไปครับได้กล่าวว่า ฉันไปเมืองไทยมาเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาสำหรับทริปฮันนีมูน มันเป็นสถานที่สำหรับการฮันนีมูนที่ยอดเยี่ยมที่สุด มีประสบการณ์ต่างๆมากมายสำหรับความสนุกสนานยามค่ำคืนที่กรุงเทพ ไปจนถึงชายหาดแสนตื่นตาตื่นใจที่ภูเก็ต และโบราณสถานอันแสนงดงามที่เมืองหลวงเก่าอย่างอยุธยา แถมคนไทยก็ยังมีความต้อนรับขับสู้และน่ารักมากๆอีกด้วย ความคิดเห็นถัดไปครับกล่าวว่า ผู้คนช่างงดงาม และเป็นประเทศที่ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับการเที่ยวพักผ่อนของฉันเลย ความคิดเห็นถัดไปครับ ฉันไปเมืองไทยมาประมาณปีที่แล้ว และพบว่าคนที่นั่นจิตใจดีมากๆ เมืองไทยนั้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คุ้มค่าที่สุดและดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยเดินทางไปมาเลย ความคิดเห็นถัดไปครับกล่าวว่า คนไทยกับวัฒนธรรมไทยนั้น มันมีอะไรที่เหนือความคาดหมายของคุณ ยิ่งถ้าคุณไม่ได้ไปพบเจอหรือไปเที่ยวเมืองไทยด้วยตัวเอง ที่นั่นเต็มไปด้วยความเอาใจใส่ ความเอื้ออาทร และความช่วยเหลือเกื้อกูล ความคิดเห็นถัดไปครับกล่าวว่า คำตอบก็คือคำอธิบายที่ว่าทำไมฉันถึงตัดสินใจเดินทางไปเที่ยวเมืองไทยปีละสามครั้ง แล้วก็อยู่ที่นั่นครั้งละสองสัปดาห์เป็นอย่างต่ำ ความคิดเห็นถัดไปครับกล่าวว่า จากมุมมองของตัวฉันและจากประสบการณ์โดยตรง ฉันกล้าพูดเลยว่าประเทศไทยคือสถานที่ที่ปลอดภัยเป็นอย่างยิ่งสำหรับการท่องเที่ยวและการอยู่อาศัย ความคิดเห็นต่อไปครับกล่าวว่า ประเทศไทยปลอดภัยอยู่นะ ฉันไปเที่ยวกรุงเทพมาแล้วสองครั้ง แล้วพบว่าคนไทยเป็นคนที่มีความอบอุ่นและชอบช่วยเหลือผู้อื่นมากๆ และความคิดเห็นถัดไปครับเป็นความคิดเห็นสุดท้ายของวันนี้นะครับ แล้วก็ยาวนิดนึงครับ โดยเขาได้กล่าวว่า ผมอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยที่กรุงเทพมหานครมาแล้วห้าปี แต่ก็มีโอกาสได้ไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่ใช่เมืองท่องเที่ยว อย่างเช่นระยอง และก็เคยเดินทางไปต่างจังหวัดมาหลายครั้งหลายคราว ดังนั้นผมจะให้ข้อคิดเห็นเพิ่มเติมจากความคิดเห็นต่างๆที่ได้อ่านมาดังนี้ ที่มีคนกล่าวว่า มีผู้คนตามท้องถนนถูกปล้น ถูกข่มขืนและถูกทำร้าย จริงหรือ ผมขอตอบว่าไม่จริงเลย ประเทศไทยนั้นปลอดภัยมาก ผมเดินทางออกไปทั่วพร้อมกับเพื่อน แล้วก็กลับมายามดึกยามกลางคืน ผมสามารถเดินเที่ยวตามท้องถนนโดยไม่มีโจรมาปล้น และผมขอพนันได้เลยว่า ถ้าคุณทำแบบเดียวกันนี้ในเมืองใหญ่ๆในอเมริกาหรือยุโรป มันจะต้องเกิดเหตุการณ์ที่แตกต่างกันจากเมืองไทย มีเพียงปี สองพันสิบสี่ เท่านั้นที่เกิดเหตุการณ์ระเบิดและทำให้มีผู้คนล้มตาย แต่ผมขอถามหน่อยเถอะ มันเกิดการโจมตีด้วยอาวุธปืนและระเบิดขึ้นกี่ครั้งในปีที่ผ่านมาของสหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส เยอรมนี มันเทียบกับเมืองไทยไม่ได้เลย ที่มีคนถามว่าทุกคนมีปืนจริงหรือไม่ ไม่จริงเลย สิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองไทย ผมเลยไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีคนแสดงความเห็นว่าคนไทยทุกคนมีปืน เมื่อคำถาม มีคนถามว่าประเทศไทยเต็มไปด้วยผู้ชายที่ออกเดินทางท่องเที่ยวเพื่อเซ็กส์และโสเภณีจริงหรือไม่ ผมขอตอบว่าก็ไม่จริงอีก ก็ถ้าคุณเอาแต่เดินทางไปสถานที่แบบนั้น คุณก็จะคิดแต่เรื่องแบบนั้น เพราะฉะนั้นก็จงอย่าไป เพราะประเทศไทยนั้นมีอะไรให้คุณค้นหาอีกมากมายอย่างเหลือเชื่อ มากยิ่งกว่าประเด็นที่เรามาถกเถียงกันเสียอีก ครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือความคิดเห็นชาวต่างประเทศที่เรานำมาฝากกันในครั้งนี้นะครับ เป็นมุมมองนะครับจากชาวต่างชาติซึ่งส่วนใหญ่นั้นเคยมีประสบการณ์เดินทางมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ แล้วเขาก็มาตอบคำถามที่ผมก็ไม่รู้ว่าคนที่ตั้งกระทู้ถามเนี่ยเขามีความไม่หวังดีหรือเปล่านะครับ โดยตั้งกระทู้ค่อนข้างจะเป็นแนวลบว่าประเทศไทยไม่ปลอดภัยและอันตรายกับนักท่องเที่ยวจริงๆหรือนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าดูจากตัวเลขนักท่องเที่ยวที่มาเมืองไทยก่อนโควิดเนี่ยเรามีนักท่องเที่ยวประมาณสามสิบกว่าล้านคนนะครับ ซึ่งถือว่าสูงมากๆ และก็น่าจะเป็นคำตอบอยู่ในตัวแล้วว่าเมืองไทยนั้นปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวหรือหรือไม่นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับหลายๆคอมเมนต์นะครับที่แสดงความคิดเห็นติชมลักษณะการนำเสนอของช่องเราก็ขอเก็บเอาไว้นะครับทั้งในเรื่องของการพูดช้าไปหรือเปล่าพูดตะกุกตะกักในบางคลิปนะครับหรือว่าในบางคลิปก็มีภาพที่ซ้ำๆจากคลิปก่อนๆแล้วก็แอดมินพยายามจะปรับปรุงนะครับแล้วก็ทำให้ถูกใจคนให้เยอะที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะครับต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ